สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี นะคะเช้าบ่ายพี่น้อง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันจันทร์นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะพี่น้อง แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะทุกท่านขาเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องแล้วแต่มัก เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนวันนี้จีน วี ไอ พี วันจันทร์ใจถึงไม่ถึงมานะคะเผื่อ เอฟ ซี ถามเนาะค่ะ จีน วี ไอ พี นะคะเพราะว่าใจมาแทนนิปกนะคะวันนี้นิปกหยุดนะคะทุกคนใจก็เลยเอาจีน วี ไอ พี มาแทนนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ เรามาดูที่สิบเอ็ดก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันที่สิบเอ็ดนะคะใจได้เด่น รอบเช้าสามและสองนะคะทุกคนรอบบ่ายแปดและเจ็ดรอบเช้ามาหก สอง หก แปด หกนะคะวันนี้ เด่นมาสองเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนเข้าคู่สอง หก หก สองมาคู่เดี่ยวพี่น้องมือนี้ แปด หกนะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมมาหกมาสองเด้งหนึ่งหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้แปดและเจ็ดมาเก้า เก้า หก สี่ สองหลุดกับพี่น้องรอบบ่ายมาเขาสองของรอบเช้าค่ะพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายวันนี้หกเหมานะคะทุกคนหนึ่งหลุดนะคะ ไปต่อลุ้นต่อค่ะทุกท่านวันที่สิบสองนะคะวันที่สิบสองแต่ว่าวันอังคารจะไม่ได้คำนวณให้นะพี่น้องก็คำนวณตามปกตินะคะจีน วี ไอ พี พบกันอีกทีวัน เสาร์กับอาทิตย์นะคะทุกคนและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สำหรับวันที่สิบสองจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เจ็ดและหกเรามาดูความน่าจะเป็นนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เลขเจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดสี่ หกค่ะพี่น้องหกเจ็ด หกศูนย์ หกเก้า หกสอง หกแปด หกสามค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้า มาดูความน่าจะเป็นนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าค่ะ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม เก้าแปดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาค่ะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายนะคะทุกท่าน ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ค่ะ เก้าค่ะ เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะทุกท่านค่ะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่านค่ะ สำหรับนะคะ คู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นรอบเช้าและรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านค่ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันวันจันทร์ค่ะทุกคน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์ อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ด เลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดค่ะ สองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหก เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็น เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดนะคะ ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันหกค่ะ หก สอง หก เจ็ด ติดคู่เด่นหก เจ็ด เจ็ด หกนะคะ ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและสองกับเจ็ดเด่นประจำวันเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดนะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่นศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้าค่ะ เก้า สอง เก้า เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะคะ สำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่จะหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะพิจารณาชอบได้นะคะ ถ้าท่านชอบก็สามารถตามได้ ถ้าท่านไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ พี่น้องก็มีเขาไม่หลุดทุกเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ